อุ้ยปลากระพงสองใจทำไมถึงสองใจทำอะไรบ้างอะ
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอะเป็นอ่ามันคนละรสชาติ
ปลาดุก
ไม่ใช่เขาบอกปลากระพง
มึงแล้วดูมันกุ้งนี่ เห็นไหมปูดปลา แม่ทอดเองเลยปะเนี่ยไม่ใช่โอเค เห็นอย่างนี้เคยเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะสิ่งที่จะเป็นกิมมิคของเด็กคืออะไรอีนี่เขาเป็นคน create อยู่แล้ว
จีเนียส
ปล่อยนกเด็กบนสแตนร้อยห้าสิบคนกูต้องได้นกทั้งหมดสองร้อยตัว
โอ้โห
สอนสีแดงทำคอนเซปต์โอ้โหบางกอกดูยังไงก็ชนะอีนั้นตกตุกตุกตุ๊กตุกตุกลากไปเลยค่ะตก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 มึงลองชิมถ้าไม่อร่อยให้ตบหน้า ตบปลอมนะ สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการอิ่มเอมนะจ๊ะจะบอกว่า อี พี นี้เราอยู่ในที่ที่คุ้นเคยตั้งแต่สมัยสาวๆเนี่ยเราเคยมาแบบเคยมาเฉิดฉายที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยรังสิตภิรมย์ฉันเคยมีความรักที่นี่แต่วันนี้จะไม่เล่าเรื่องความรักที่นี่เพราะอันนี้อยู่ใกล้มหาลัยใช่ไหมเราก็จะเล่าเรื่องครูในดวงใจแต่ไม่ใช่กูไม่ได้นับใครเป็นครูในดวงใจกูเป็นครูเองเดี๋ยวกูจะเล่าว่าที่ผ่านมากูทำอะไรกับการเห็นอย่างนี้เคยเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะแต่แบบเบ้าเละไปหน่อยก็เลยแบบพิมพ์พิมพ์เละๆเทะๆไปหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฟรนโซนซอยรังสิตภิรมย์วันนี้ใจหนึ่งอ่ะกะที่จะมาถึงแบบมาแทงสนุก อุ้ย แทงพู กะมาแทงสนุกเต็มที่เลยแต่ร้านเนี้ยมันน่านั่ง eat ไงเข้าใจป่ะมันมีอะไรให้ eat เต็มไปหมดเดี๋ยวคอยดูเมนูอาหารแล้วเรื่องที่จะเล่าคือวันนี้ชื่อเรื่องครูในดวงใจเดี๋ยวรอดูเลยจ้ะขอเมนูก่อนอันดับแรกพูดทำไมรอดูคนมันก็คิดว่าต้องตัดเข้าโฆษณาใช่ป่ะยังไม่ต้องกลับมาใหม่จ้ะกีฬาในร่มก้มๆเราแทงสโลว์มากเนาะมันจะมีใช่ป่ะอีสมัยก่อนอะกีฬาในร่มก้มๆเราแทง ไม่ใช่สนุกเอาอันนี้ข้าวหน้าไก่กรอบซอสผงกะหรี่อุ้ยทำไมถูกแท้วะเมนูเนี่ยกะหรี่เนี่ยเจ็ดสิบเองถูกกว่ากูอีกนะตอนเนี้ย
เอ้ย ถูกเกิน
เมืองข้าวหน้าไก่กรอบซอสผงกะหรี่หนูเมนูอยู่ไหนหนูจดเลยลูกอีราคาถูกมากอะเป็นอะไรนะเขาเรียกใกล้ใกล้มหาลัยหนูมาหนูทำไมราคาถูกจังเล่าให้พี่ฟังสิลูก
เพราะว่าเป็นแหล่งนักศึกษาด้วยก็เลยราคาอาหารเลยถูก
แล้วกุ้งนี่กุ้งจริงๆไหม
กุ้งแบบกุ้งแม่น้ำเป็นๆเลย
<laughs> อ่ะเอาข้าวหน้าไก่กรอบซอสผงกะหรี่ต้มยำมันกุ้งแม่น้ำเหรอเฟรนโซนสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเมนูคือเอาแบบไม่จกอ่ะ
ใช่
ใครอยู่มองเทพต้องมากินใครอยู่ซอยแถวนี้ก็มากินแต่ถ้าอยู่แถวแบบบ้านสมเด็จไม่ต้องมากูว่าถ้ามึงเข้าใจปะเอาแค่แต่ธรรมศาสตร์รังสิตมองเทพใดๆอ่ะต้มยำมันกุ้งแม่น้ำอุ้ยชูชีกุ้งแม่น้ำห้าตัวจริงปะ
ใช่ห้าตัวค่ะ
แล้วถ้ามาไม่เหมือนรูปนะมึงโดน
เมือ
ชูชีกุ้งแม่น้ำหนึ่งสามชั้นคั่วพริกเกลืออุ้ยปลากระพงสองใจทำไมถึงสองใจทำอะไรบ้างอะ
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอะเป็นอ่ามันคนละรสชาติ
ปลาดุก
ไม่ใช่เขาบอกปลากระพง
เอาปลากระพงสองใจปลากระพงทอดน้ำปลา อุ้ยสองร้อยกว่าบาทเองนะถูกนะแล้วก็สมูทตี้โยเกิร์ตได้ไหมสมูทตี้โยเกิร์ตเหรอ
ได้
อ่ะเอาสมูทตี้โยเกิร์ตมาหนึ่งเอาตามนี้ก่อนข้าวเปล่าไม่ต้องเพราะมันจะหิวจริงจังไปเรื่องที่จะเล่าก็คือช่วงนี้คัดเลยเดี๋ยวรอหัน
เดี๋ยวจ้า
คือ มายัง อ่ะ อย่างอื่นเนี่ยไม่มาเอานี้ก่อน สามชั้นคั่วพริกเกลือ มึงฟังกูดีๆนะอันนี้คือเกร็ดความรู้สำหรับคนที่จะเปิดร้านอาหารหรือคนที่จะทำกับข้าวเองสามชั้นคือแบบนี้ค่ะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามอันนี้คือสามชั้นแต่ที่มึงเอามาทำกันคือหมู
หมูสไลด์
หมูสไลด์มึงมันอันนี้มันคือสามชั้นจริงๆนี่ อย่าหลอกอี อืม จอย ถูกต้อง อืม สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศห่อไข่ จอย อันนี้เท่าไหร่นะโอ้
สองสองเก้า
สองสองเก้ากุ้งแม่น้ำจริงนะนี่ มึงแล้วดูมันกุ้งนี่ เห็นไหมดูมันกุ้ง แล้วกุ้ง สองร้อยยี่สิบเก้าถูกนะอีออกมาเป็นหม้อเนี่ยแล้วไม่ได้ใหญ่แค่ไข่กับพวกอันนี้นะกุ้งนะตะไคร้ก็ใหญ่นะไม่แพ้ก็เลย กูเกลียดเกลียดเดี๋ยวเวลาไปกินต้มยำแล้วกูแดกตะไคร้เคยป่ะแบบตั้งใจจะกินคำนี้ให้มันเต็มที่แล้วเคี้ยวตะไคร้อ่ะ
นึกว่าตัวเห็ดเหรอ
อืม นี่ดูกุ้งดูดูมันดูมันสำหรับคนที่ชอบมันกุ้งนี่
อ่า
โอ้ย อืม อร่อย เดี๋ยวเล่าแน่เราขอชิมก่อน อร่อยวะ เขาบอกว่าถ้าสั่งเมนูร้านนี้หนึ่งเมนูหรือซื้ออะไรเงี้ยเราก็เอาบอร์ดเกมมาเล่นได้ ใช่ไหมเดี๋ยวบอร์ดเกมค่อยเล่ากูจะบอกว่ากูเป็นสาวน้อยร้อยอาชีพนะมึงเข้าใจปะเห็นอย่างเงี้ยทำมาแล้วทุกอาชีพครั้งที่แล้วเล่าเรื่องอะไรช่างแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่
กูเคยรับสอนเต้นรู้ไหมกูรับสอนเต้นแต่อายุเท่าไหร่
สิบห้า
มหนึ่ง
เอ้ยสิบสาม
มหนึ่งมหนึ่งมสองเนี่ยกูเริ่มสอนแล้วลูกศิษย์คนแรกของกูคือใครรู้ไหม พีพีช่องเจ็ด อี พี พี ชื่ออะไร พีพีพัชรยา พีพีพัชยาอะไรทั้งอย่างหนึ่ง พีพีอ่ะ อี พี พี อี พี พี สาวน้อยให้ควันอ่ะลูกศิษย์กูนั้นอ่ะกูสอนแต่มาอยู่อนุบาลกูเป็นเชียร์ลีดเดอร์ อี พี พี ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์มาก่อนแม่มันยายเปิ้ลนะเพื่อนกู เป็นรุ่นพี่กูแต่ก็แบบแม่นางจอยอยู่แล้วไงสอน อี พี พี ตั้งแต่อนุบาลอ่ะมึงรุ่นแรกๆเลยแล้วทุกวันนี้ก็คือกินเบียร์ อี พี พี ไปแล้วกินเบียร์ไปด้วยกันก็ถือว่าไปคู่กับลูกศิษย์ก็สอนเต้นมาเรื่อยๆปีแรกที่สอนคือ The Mall Cheerleading คิดอะไรไม่รู้เป็นประกาศประกวดเชียร์ลีดเดอร์แบบเด็กแบบเด็กเลยด้วยความที่เราอ่ะเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนเพราะ อี พี พี มาอยู่อนุบาลโรงเรียนกูกูอยู่มัธยมใช่ไหมปูดป้า แม่ทอดเองเลยปะเนี่ย ไม่ใช่โอเค
อ๋อเขาก็เลยแบบสองใจ
อ่า ปลากระพงนี่เหมือนกูเลยอ่ะ
ทำไมอะ
สองใจ อ่าตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวขออีทอันนี้ทิ้งฝั่งนี้คืออะไรนะ
เปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานกับผัดฉ่า
ผัดฉ่า
ก็เลิศ
ฝั่งนี้จอยป่ะ อันนี้คือ
คนกดอยู่
ผัดชา
ผัดชา มึง มันไม่ควรอยู่ข้างมหาลัยมันควรไปเปิดในเป็นร้านที่เป็นแบบสวนอาหารที่เป็นเกี่ยวกับข้าวเกี่ยวกับอะไรหมดเลยมึงกับข้าวดีกูเซอร์ไพรส์ตั้งแต่นี้แล้วเขาเป็นเชฟเหรอเจ้าของร้านหรือว่าไง เขาเป็นใครอ่ะ
เป็นเจ้า
มึงเหรอ เสร็จปุ๊บ กูก็สอน อี พี พี รุ่นแรกเพราะ พี พี อยู่อนุบาลกูก็บอกว่าคอนเซ็ปต์ที่เราจะทำให้เด็กชนะเนี่ยมึงเพราะ อี พี พี ตัวเล็กมากรุ่นน้องๆอนุบาลสิ่งที่เราจะทำให้น้องชนะคือหนึ่งต้องเต้นแรง หน้าต้องจุบอ้าอันนี้คือจุบอ้ามันจะเป็นเวลาเต้นอ่ะมึง
จริงเหรอ
มึงมันคือคอนเซ็ปต์มึงไปดูปลอมๆเลยเขาเรียกว่าจุบอ้า
แล้วต้องออกเสียงด้วยเหรอ
อืมก็มันจะมันมึงว่ามันไหมล่ะเมื่อกี้กูทำอ่ะ อีตอนถ้ากูอย่างเงี้ย มันไม่ได้มันต้องจุบอ้าใช่มึงทำจุบอ้าดิเออเออมา
เอามันเป็นเทคนิคเทค
อย่างเงี้ยอืม
จริงเหรอตลอดทั้งโชว์
มึงไปดูเลยใช่มันต้องจุบอ้าแล้วสอยเด็กจุบอ้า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 อ่ะเรื่องความน่ารักปากแดงอะไรเขาเรียกว่ากับพงกับเพชรช่ำก็มีต่อตรงต่อตัวเลยเพราะว่าเราเป็นปลอมๆแล้วก็เด็กรุ่นนี้คือต่อตัวได้สิ่งที่จะเป็นกิมมิคของเด็กคืออะไร อีนี่เขาเป็นคน create อยู่แล้ว
จีเนียส
ปล่อยนกนกกระจิบอะนกกระจอกอะตัวละสิบบาทอ่าอ่ากูเลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราปล่อยนกเนี่ยมันจะทำให้โชว์เนี่ยมันจะดูแบบบึ้มมาตอนจบแบบเปิดป้ายเปิดป้ายออกฟึ่มนกบินฟั่มก็ให้เหน็บไว้ตรงนี้คนละตัวคนละสอง
เน็ตตั้งแต่เริ่มโชว์
ใช่เด็กตั้งเริ่มเพราะจะมีถุงเล็กๆถุงใส่เหรียญก็เห็นไหมถุงเล็กๆอ่ะใส่ไว้คนละสองตัวสองตัวสองตัวตอนจบมันจะมีนี้เขาเรียกว่าท่าชักกี้นั่งนอนกับพื้นอ่ะนอนอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วทำอย่างงี้อย่างแล้วก็ยกขาให้เป็นเออยกขาให้เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบดันขึ้นไปให้เป็นอย่างเงี้ยสองตัวหันหน้าออกหันหน้าหันหน้าเฉียงเฉียงเงี้ยเนี่ยแล้วตรงกลางก็ต่อตัวมันก็จะดูเป็นพีระมิดอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบูม บูมนกเป็นอย่างเงี้ยฟิวตบนกตาย ปล่อยออกไปเลยปล่อยปล่อยออกตอนทำท่านี้ชักกี้ชักกี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตีตุ่มนกตายเราเลือดนะไม่ได้ตายแบบว่าฉันจะหลบนะมึงเลือดตรงปากตรงนก กูอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็เป็นแบบ
ช็อกช็อก
ยังจุบอาอยู่มึง
เพราะว่าต้องไปนอน
แต่นกตัวเองตายแล้วก็มีการร้องห่มร้องไห้บนเวทียังเกิดขึ้นเพราะนกจะนิชลักชื่อน้องคิตตี้อะไรเงี้ยมึงทุกคนจะตั้งกูจะแบบมึงเวลาสอนเด็กอนุบาลเราต้องมีความ energy แบบหนูดูแลน้องคิตตี้ดีๆนะคิตตี้อยู่กับพี่นะ มึงคิตตี้ตายต่อหน้าต่อตาชื่อโนโชคิตตี้ ฟิวมุบตายไม่ใช่คิตตี้ชักกี้ค่ะ มึงเป็นอย่างงี้จริงมึงสงสารสงสาร
โอ้ยสงสารนะแต่มันก็มีหลายโรงเรียนที่เอาน้องมาชา
เอ ออันนี้แค่สงสารถือว่ายังเด็กมึงอ่ะจิตใจมึงยังอ่อนหัดนะกูบอกแค่นี้มาลองชิมก่อนเดี๋ยวเรื่องต่อไปอย่าใช้คำว่าสนุกใช้คำว่าช็อก
เมื่อกี้ชักไปแล้วเดี๋ยวเจอช็อก
อืมมึงราคาไม่แพงเลยอ่ะคือสำหรับนักศึกษามันอาจจะคิดว่าคือมื้อหนึ่งสองร้อยกว่าบาทเนี่ยแหมพี่ผมเอาเงินไปโรงเรียนห้าสิบบาทเองกูบอกว่าเวลามาเนี่ยมึงก็ไม่ต้องสั่งปลากระพงคนละตัวไงมึงเข้าใจป่ะเมนูมันเยอะไม่ใช่แค่นักศึกษาอย่างเดียวที่มาได้ใครขับรถผ่านไปผ่านมาจะพาพ่อแม่อะไรเงี้ยก็มากินก็ได้มาจ้านี่มึงอาหารไวมาก
นี่นี่มาไว้นี่
นี่กุ้งแม่น้ำซอสมะขาม ห้าตัวจริง
เราไม่ได้ตัวเล็กๆไง
แล้วไม่ได้ตัวเล็กนะอันนี้เท่าไหร่สองร้อยเท่าไหร่ลูก
สองร้อยอ่ะร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
ว้ายระวังระวังตก
ร้อยเก้าเก้าค่ะ วิธีกินกุ้งซอสมะขามสิ่งที่ต้องชิมคือน้ำก่อน
กระลับ
น้ำกันนี้ เซ็กซี่ กูชอบกินหัวนะเว้ยใครชอบกินหัวบ้างหัวกุ้งอ่ะมันซอยนะ
กินมากๆปวดหัวป่ะพี่
เชิด อืมคำพูดกระเทยกับผู้ชายมันจะไม่เหมือนกันเนอะสมมติว่าเอ็มสมมติว่าพวกมึงชอบกินแบบกินหัวกุ้งมากอย่างเงี้ยถ้ามีคนบอกว่าเขาชอบกินอ่ะ กินเยอะๆระวังปวดหัวนะมึงผู้ชายจะพูดว่าไงถ้ามึงชอบกินมึงจะพูดอะไร
เฮ้ยก็มันอร่อยด้วย
เออก็มาอร่อย
แต่แต่มันก็ติดนะไอ้แต่มันพูดเลย
เออ เหรอ มึงแต่กระเทยเป็น feel อย่างเงี้ยสดมาดูแบบมึงคนพูดจะแบบคนจะพูดจะแบบว่าปวดหัวไปเถอะมึง
เออ
อ่ะเรื่องต่อไปเมื่อกี้มึงใช้คำว่า
ชัก
ชักใช่ไหมเมื่อกี้ชักชักกี้ เรื่องต่อมาคือ เรียงยาวเลยนะกูเป็นคนสอนลีดมือด้วยสอนที่โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์โรงเรียนอีนิวเป็นโรงเรียนชนีล้วนแต่ตอนกูเข้าไปทำอ่ะก็เป็นไอ้นี่แล้วเขาเรียกว่าไงนะสหะแล้วเป็นสหะแล้วคอนเซปต์ที่ได้คือคอนเซปต์คนป่าลีดมีอยู่ แปดคนสีม่วงชุดเต็มขนเต็มมาเลยแบบแต่งหน้า
สะบัดสะบัด
มึงสมัยแรกๆยังไม่มีคนทำคนป่าเลยสมัยก่อนสมัยนี้เขาเวอร์กูทำเลยเด็กบนสแตนร้อยห้าสิบคน
นกอีกวะ
นกอีก นกอีก ให้อีอุ้มอ่ะอีอุ้มเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูเนี่ยอีอุ้มเป็นคนตีกองสอนกองอีซนก็ช่วยกันทำชงทำชุดไปเซ็ตกูเลยกูบอกว่ามึงไปจัดการเรื่องนกมากูต้องได้นกทั้งหมดสองร้อยตัว
โอ้โห
ต้องใช้นกสองร้อยตัวเพราะต้องวันซ้อมสมมติแข่งวันที่สิบห้านกเนี่ยต้องสิบสามนะเพราะต้องเอามาซ้อมกันหนึ่งรอบยอมจ่ายอุ้มเป็นไงบ้างเขากำลังจับนกอยู่เมืองแถวบ้านกูมันจะเป็นเขาจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็น
เป็นเป็นเป็นแห
เออเป็นแห่คอยจับนกดักนกอีก
ต้องอันนี้เขาไม่จับ
อีกสองวันไปดูนกไตเรียบ นกไตเรียบเพราะว่ามึงมันเขาเรียกว่าไงฝนด้วยฝนด้วยแดดด้วยมึงก็ต้องมันรอให้ครบสองร้อยตัวมันค่อยห่ออ่ะมึงก็จะปะนกก็คือแบบหลายวันแล้วนะว่าไงตายนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยทำยังไงดีวะมึงแต่มันต้องมีนะงั้นขอเซตใหม่ขอร้อยตัวพอเด็กบนสแตนร้อยห้าสิบงั้นปล่อยแค่ตรงกลางการเลยเปิดมาถึงทำไอ้นี่ก่อนเลย สแตนมันจะหน้ากว้างประมาณสี่เมตรหกเมตรใช่ป่ะแล้วก็ทำไอ้นี่มาฉากกั้นเพลงเปิดมาภาพที่ได้คิดเป็นอย่างนี้เลย บุมบุมฮูฮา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 เด็กบนสแตนตบฟึ่มแป้งลอยฟึ่มสวยนกออกฟึ่มพร้อม ไม่ต้องซ้อมนะมึงเพราะนกเราได้แค่รอบเดียวไม่ต้องซ้อมนะเพราะว่าปิดเลยปิดสแตนตั้งแต่สิบโมงเลยไม่ต้องแข่งรอแข่งบ่ายเลยใครจะลงไปกินข้าวลงหลังเอาจะได้คนจะได้รู้ว่าอุ้ยทำไมสแตนนี้เงียบจังอะไร มาถึงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสีม่วงปีดฮูฮาเซฮูฮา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  ปุ่ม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 แป้งปุ่มปุ่มปุ่มอีกข้างล่างไอ้อ้ำอ่ะไอ้อ้ำผู้ชนะสิบทิศเนี่ย
อ่า
ลูกศิษย์กูเป็นคนควงกระบองไฟอยู่ข้างหน้า
อ้ำอ้ำสูงอ้ำสูง
อ้ำสู่เป็นคนควงกระบองไฟถามไอ้อ้ำดิปุ่ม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 ควันคุ้ง ปี๊ดเป็นสแตนเป็นโค้ดด้วยปี๊ดยกมาท่าเดิมเลยฟิวตบตายหมดเลยร้อยกว่าตัวเหมือนโยนเลยเหมือนโยนหินกรรมการบอกว่าโอ้อันนี้ใช้ความรุนแรง ไม่ใช่หินนกมึงตายหมดเลยแพ้
แพ้ไหม
ได้ที่หก ได้ที่สี่ตอนนั้นแต่มันเลิศไงมันเหมือนโยนหินออกมา
มันเลือดตรงแป้งเลยแต่นกโดน
มามึงเออว่ามันไม่ได้ตายทุกตัวมันสมมติว่าร้อยตัวตายประมาณหกสิบประมาณห้าสิบอะมึงเพราะว่า
ครึ่ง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 
แต่มันไม่ได้ตายแบบนกมันมีตาอุ้ยมาแล้วนี่ก็ตาอุ้ยอีตัวใหญ่มากสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
อันนี้ปลานะไม่ใช่นก
มึงใหญ่จริง นี่ มึงมันไม่ได้ตายถึงขนาดร้อยกว่าตัวแต่มันมีตัวที่ตายที่รู้สึกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรมาอย่างเงี้ยมึงมันโยนแล้วมันก็ตุ่มกูก็แบบ อีกแล้วแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาพูดกับตัวเองเสมอว่าเลิกใช้นก
บาปบาป
บาปเลิกใช้นกแล้วเพราะว่านกมันตายตายเก่งไป
มันมีเดี๋ยวนี้มันมีนกแบบไอ้นี้แล้วนกปลอมๆอ่ะที่
แล้วมันมันบินปะ
ไม่บินก็ขยับปีกอย่างเดียว
อ้าว ไม่ได้มึงเราต้องเวอร์เลย
ดูมายากลเยอะปะเนี่ย
คุณเรียนจะออกมาสอนสีแดงทำคอนเซปต์โอ้โหบางกอกดูยังไงก็ชนะเพราะสีแดงได้ที่หกทุกปีก่อนที่กูจะไปสอนเนี่ยเขาได้แต่ที่หกบางโรงเรียนมีหกสีสีที่หกเนี่ยอีสีแดงเนี่ยตกรอบทุกปีปีนี้กูไปทำไม่มีทางแพ้แน่นอนในไหนกูก็มาทำแล้ว ลีดสีอื่นสิบแปด สิบสองน้อยสุดสิบสอง สิบเก้า ยี่สิบสีกูหกคน <laughs> ซ้อมตั้งแต่สิบสี่ <laughs> เหลืออยู่หกมันท้อแล้ว สุดท้ายประมาณถึงปุ๊บเปิดตัวยังไงถ้าเปิดตัวเดินเข้าไปเนี่ยขบวนเราเล็กมึงคนอื่นเขาทำแค่เนี้ย สิบกว่าคนอ่ะมันเป็นขบวนอยู่แล้วอ่ากูทำยังไงเดี๋ยวให้มันดูภาพนั่งตุกตุกออกไปเลยเหมือนเมกกี้เมาที่ทำเลยมันเกิดมาจากกูใส่รองเท้าวันนี้อีป้อยรองเท้าที่เป็นเงี้ยเชือกเงี้ยส้นสูงใส่ส้นสูงเต้นด้วยแล้วลอยขึ้นมา นั่งตุกตุกบอกหนูอย่านั่งเต็มตูดเราต้องยื่นขาออกมาให้รู้สึกว่าเกาะให้รู้สึกว่าฉันมาแล้วว้าวบางกอก อีนั้นตกตุกตุกปุ๊บตุกตุกลากไปเลยค่ะตอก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 มึงลากไปเลยมึงลากไปเลยจริงๆลากไปเลยชื่ออีบอมหรืออีอะไรไม่รู้ชะนีนะแต่มึงแต่มันก็เต้นต่อจนจบอ่ะกูสงสารมันเหมือนกันคำแรกที่ถามไม่ถามว่าเป็นอะไรทะลอกไหม มึงตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเทคนิคอะเข้าใจปะเราขอปลากระพงหน่อยนะ สงสารมันวะ
ลูกศิษย์บอมเมนต์ได้นะ
รู้สิไม่ได้ชื่ออีบอมถ้าจำไม่ผิดนะชื่อน่าจะชื่ออีบอม
พี่เอ็มสอนเยอะมากชิงช้าสวรรค์ก็สอนนี่
สอนเยอะ สอนเยอะนะถ้าปลากระสอนเฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะกูไม่ได้สอนนะมึงราดน้ำปลามาถูกแล้วเวลาสั่งอะไรก็ตามที่ราดมาเนี่ยมึงต้องราดมาเลยเพราะสุดท้ายพอมึงมาถึงเอามาให้เขาราดเนี่ยสมมติอันนี้คือน้ำปลา มึงกูไม่ราดปะ มันนิ่มอ่ะมึงก็จะปะแต่กูอยากราดไงไอ้นี่ก็บอกว่ามึงเพื่อเอากลับบ้านมันแฟบนะอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ทำงี้ จิ้มเอา ปลากระพงจิ้มน้ำปลามึงแต่นี้ตัวใหญ่จริงสองร้อยกว่าบาทอุ้ยมาอีกแล้วพอแล้วมั้งมึงเอาคืนคืนเข้าไปมึงก็อุ้ยเคยกินข้าวของกะหรี่ครั้งหนึ่งกับอีปล่อยมึงที่ไหนถ้ามึงเป็นผู้จัดการกูมึงต้องจำได้
โอ้โหกินกินอะไร
เอาแล้ว
ที่เดียว
ผงกะหรี่ที่เคยกินด้วยเหรอ
ใช่ที่เดียว
คำถามคำถามนี้มีผลต่ออาชีพครับ
ที่เดียวกูจำได้มึงโดนล่าสุดเมื่อไหร่ด้วยเอาสิให้กูพูดไปแล้ว เคยกินครั้งเดียวแล้วกินร้านดังอ่ะ หรือไปกับมึงวะมึง มึง
ไป
ลองกินดูเคยกินครั้งเดียวแต่ครั้งนี้ไม่รู้ ไม่ชอบเลยอ่ะ เป็นคนไม่ชอบกินอันเนี้ยเพราะรู้สึกว่าเครื่องเทศมันแรง อร่อยเลยไม่ได้อวยมึงลองชิม ถ้าไม่อร่อยให้ตบหน้า ตบปลอมนะ
โดดกันไม่ไม่โดดกัน
ซัดครัว
ก็แม่บอก
มันไม่ได้แบบ
มันไม่กะหรี่อ่ะมันไม่กะหรี่ขนาดนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเพิ่ง อะไรไงเดี๋ยวมันไม่ผงกะหรี่ขนาดนั้น
มันไม่ฉุน
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเป็นกะหรี่
sideline อันนี้เพิ่งเริ่มเป็น sideline ยังไม่ถึงขั้นอาชีพ
เด็กนกเด็กนกเด็กนก
เออเอาเป็น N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  ไก่ N ไก่เด็ก N ยัง
ไม่ได้เอ็นไก่เหรอ
อืมยังไม่ถึงขั้นกะหรี่ขนาดนั้นอันนี้เป็น feel แบบพันห้าครั้งคืนมันยังไม่ถึงขั้นครั้งละพันห้าอันนี้คือว่าเหมาเหมา
ไม่ไม่ไม่ต้องนั่งในตู้
ไม่ต้องนั่งในตู้อันนี้เป็นแบบรับงานผ่านไลน์อะไรอ่ะ มึงอันนี้จอยอันนี้ไม่ได้กะหรี่เกินถ้าสมมติกะหรี่เกินเนี่ย กู อ๋อหรือว่ามันอยู่กับกูมันเลยกลายเป็น sideline ปะ
แล้วก็หลีนะ
อันกะหรี่อยู่นี่
เข้าไม่ได้
อย่าเรียกอย่าเรียกกะหรี่ค่ะ
เรียกว่า
เพราะเราคิดแค่พันสี่ค่ะไม่ใช่พันห้า หืมเอาหรอ
เขาแค่หัว
เราแค่หัวไม่เรียกผัวอยู่แล้วอะไรอะเรื่องสุดท้าย peak ที่สุดของวงการสอนเชียร์ลีดเดอร์ peak จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้กุขึ้นมามีผู้อยู่ในเหตุการณ์ นั่นคือลูกพี่ส้มเช้งชาชาชาส้มเช้งสามชา
เป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์กูอีหยก
ยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
อีหยกอีหยกเป็นยูทูบเบอร์เอากูทุกปีกูสอนอีหยกแต่มสี่มห้ามหกอะ
เขาชอบขนาดนั้นเลย
ชอบตีอีหยกวุ่นวายวุ่นวายมาก
ที่ไหนราชบุรีเหรอ
โรงเรียนราชินี อันนี้สองเรียนราชินีอ่ะเข้าเรื่องเลย
อ๋อ เข้ามากรุงเทพแล้ว
เขามากรุงเทพแล้วมาสอนอยู่นี้ลีดสีอื่นสิบยี่สิบคนเหมือนเดิมสีกูมีหกคนทำอีหยกดิมีไอติสอีหยกอีอะไรไม่รู้เจมไปหมดเขาจะมีอย่างงี้แม่วันนี้ตีเรียนพิเศษสมมติสิบคนเหลือเจ็ดแบ่ง pattern ไว้อีวันนี้มาสิบอีวันเหลือสามมีมาซ้อมสามคนถามมันดิแต่หยกก็จะมาตลอดเพราะหยกเป็นหัวหน้าสี
ตามใจตามใจ
หยกอ่า มีหยกมีเบลมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกแล้วโรงเรียนลูกคุณหนูอ่ะราชินีบนคือโรงเรียนลูกคุณหนูซึ่งกูจะเป็นแบบอีนั่นอีนี่ไม่ได้เราก็จะเป็นแบบหนูปล่อยวางน้ำใสเอมมี่มึงเขาจะแบบทุกคนจะไปส่องพยางหมดส่องอะไรอีกอะมาแล้วของหวานของขาวยังไม่หมดเลยปูด เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง อ่ะกูก็เรียกอีหยกมากูอ่ะไม่กล้าเรียกอีมากทุกคนเราก็จะเรียกสองพยางค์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 จนวันนั้นไม่ไหวเพราะจากสิบเหลือหกหกเหลือสามห้าวันนี้สุดท้ายเราเอาเจ็ดคนละพี่แปดได้ไหมน้องเพิ่งมาอีนั่นแขนหักอีนี่ปวดขาอีนี่รถชนมึงมีเรื่องทุกวันวันนั้นไม่ไหวนัดสี่โมงครึ่งโรงเรียนมันเริ่มประมาณสามโมงสี่สิบใช้เวลาจากโรงเรียนราชินีบนมาพระรามเจ็ดมันใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีมาถึงห้าโมงกว่ากูมาร้องแต่สี่โมงกูนั่งอยู่ท่าเนี้ย ดูบุหรี่อยู่เนี้ย
หมดซองแล้วมั้ง
มาห้าโมงกว่าขอโทษนะคะ ไม่ใช่หยกนะมันจะมีรุ่นเฟียสก่อนนะเป็นรุ่นพี่อีหยกคือรุ่นน้องตอนมสี่อ่ะจะมีพี่มหกเต้นด้วย ขอโทษนะคะไปทานข้าวกันมาค่ะ
อุ้ย
ได้ ไม่เป็นไรสอนอีกวันหนึ่งเอาอีกมาห้าโมงกว่าเหมือนเดิมกูไม่พูดเลยกูเดินไปที่ขึ้นเรียกแท็กซี่พี่เอ็มไปไหนคะ ไปทานข้าวค่ะกูกลับเลยจบมึงทานกูทานกูอยู่เป็นคนเสมออยู่แล้วไม่ด่าอืมไปทานข้าวค่ะ
กรีดเลยกรีด
ไม่เลยหลังจากนั้นมามาตรงเวลาทุกคนเพราะกูรู้สึกว่ากูไม่รับโทรศัพท์ด้วยไม่ปล่อยจบแค่นั้นพอมึงจะกลับกันกี่โมงไม่ใช่เรื่องแต่เรื่องมันไม่ได้พีคแค่ตรงนั้นปีแรกทำคอนเซ็ปต์ผีถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผีแล้วทีเนี้ยมึงเคยเห็นว่ากีฬาสีเนี่ยเวลาออกเปิดตัวเนี่ยกูเนี่ยจะคานออกมาเป็นแบบว่าราราราอาเป็นแบบเป็นผีแบบมีออกมาจากตู้เสื้อผ้าออกมาจากใต้เตียงออกมาจากอะไรออกมาจากสแตนออกมาจากหลังกรรมการคือให้มันดูว่าเปิดภาพมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยมึงในสนามมาใหญ่แล้วแข่งในโรงยิมโรงยิมที่เปิดแอร์ได้อะที่ไม่ใช่แบบ outdoor แบบตากแดดเขาจะเป็นโรงยิม กูว่าโอเคคาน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 ออกมาแต่สีอื่นเขาจะมีเขาเรียกว่าอีถังดับเพลิงก็เห็นมาที่เป็นไดไอซ์อะที่เป็น เอช ทู โอ อะ โอ ทู อะไรสักอย่างเนี่ยเออที่มันอย่างเงี้ยฟู ที่เหมือนไอน้ำอะเออมันฟูอะฟูเฉยๆแต่ไม่มีผง ถ้ามีผงคือถังดับเพลิงสอนรีดไม่เคยใช้ ซื้อถังดับเพลิง ถังดับเพลิงเลยหกถังแบบตัวแม่เลยบุ่มสองสามสี่ห้าหกเตรียมเปิดตัว มึงเข้าใจคำว่า indoor ปะ กรรมการนั่ง sitter เด็กบน stand ราราราอา รารามาแล้วเลดี้กาก้ามาเลดี้กาก้ามาคานคาน มา ฟู ฟู
พูดเอง
ฟูจริงขาวหมดเลยทั้งโรงยิมขาวหมดเลยขาวหมดเลยขาวทั้งโรงยิมขาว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 หมดเลยมึงแล้วทุกคนอ่ะวิ่งออกจากโรงยิมออกหมดเลยเพราะมันขาวเกินแล้วมันเข้าตามันเป็นผงมึงก็จะปะถังดับเพลิงมันเป็นผงผงผงเกือบสิบนาทีอ่ะเด็กกูอย่างเงี้ยลาลาลาอะมึงอีบอกออกไปเสร็จ ทุกอย่างค่อยซาลงเด็กกูขาวขาวมึงถามอีหยกได้เลยขาวหมดเลยขาวหมดทั้งพื้นที่อ่ะมึงกรรมการก็ไม่มีมีกูกับดีดกูหกคนทั้ง
ใครให้คะแนน
มีเจ็ดกับกู
เพลงยังเปิดอยู่
เออเลดี้ก็ไม่กลับด้วยวันนั้นอ่ะมึงแล้วมันเต้นกันยับเลยอ่ะมันมึงมันค้างเอาไว้อ่ะทุกคนต้องออกจริงมึงมันตลกจริงมันขาวหมดเลยเหมือนเหมือนเต้นแดนหิมะอ่ะ สงสารอ่ะอีดจริงๆถามอีหยกอีหยกลงมาเม้นเดี๋ยวกูแท็กมันให้ ว่ามันข่าวจริงไหมเอากูไปสอบไหมล่ะมึง
เรื่องนี้ฮาจริง
มึงจริงสอบ
ถ้ากรรมการมันยังอยู่ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้ว
อันนั้นแรกๆเลยอันนั้นคือแรกๆสอนแรกๆเลยอี อืมอร่อยเลย
คือรสนิยมสูงต้นทุนต่ำ
ตังมันไม่มีอ่ะมึงเข้าใจปะ คือ จะบอกว่าที่สอนมามันก็เป็น feel แบบว่าเราก็ทำหลายอาชีพมันก็ลองผิดลองถูกมึงเข้าใจปะแต่ลองผิดลองถูกถ้าไม่ลองร้านนี้ถือว่าผิดจะบอกว่าชื่อร้านว่าเฟนโซนอยู่ในซอยรังสิตภิรมย์มึงเดินออกมานั่งมอไซค์สวนเลนเหมือนที่เขาทำกันเลยเป็นประเพณีของมอกรุงเทพอยู่แล้วที่บ้านอยู่ไหนก็ต้องสวนเลนได้เพราะวินมอไซค์เขาไม่กลับรถอยู่แล้วแต่ก็ระวังรถชนหน่อยก็ลองลองดูเข้ามาแป๊บเดียวมันอยู่ตรงข้ามกับตึกสีเขียวอ่ะ
ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยเมตรเองมั้ง
เออเข้ามามาสองร้อยเมตรประมาณเนี้ย
นิดเดียวนิดเดียว
แล้วจะบอกว่าที่สำคัญคือมีที่จอดรถอยู่ข้างๆหน้าร้านก็มีเข้ามาได้อาหารเนี่ยจะบอกว่าร้านแต่ไอละแต่ละอันน่ะคือมันกินได้หลายคนมากๆแล้วก็ราคาถูกเริ่มต้นหลักสิบเนี่ย เจ็ดสิบบาทแล้วที่สำคัญคือที่นี่ใช้คำว่ามานั่งอ้อยได้เพราะเปิดบ่ายสองถึงห้าทุ่มครึ่งแล้วเขามีบอร์ดเกมหยิบบอร์ดเกมมาที่ไม่เคยเล่นหรอกอยากเล่นให้ดูเหมือนกันนะแต่เล่นไม่เป็น
มีหลายเกม
นี่มีหลายเกมแล้วเขามีบอร์ดกุ้งบอร์ดเกมเดี๋ยวนี้เด็กสมัยวัยรุ่นเขาชอบเล่นบอร์ดเกมกันก็มาเล่นบอร์ดเกมและที่สำคัญคือผู้ชายเดินตรงไปข้างหลังเป็นประตูปิดมิดอาจารย์จับไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามีโต๊ะสนุกด้วยห้องนงห้องน้ำแล้วก็มีดนตรีด้วยใช่ป่ะมี folk song มีดนตรีดนตรีก็มาได้เลยเปิดบ่ายสองถึงห้าทุ่มครึ่งชื่อร้านเฟรนโซนใครที่มาจากรายการเราเยี่ยมแค่นั้นไม่มีส่วนลดก็ได้แค่เยี่ยม
ได้ตบมือได้ตบมือ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์หรออ้าวเขาให้ลดสิบเปอร์เซ็นต์ใครมีรายการใครมาจากรายการเราลด สิบเปอร์เซ็นต์ มึงแต่ไม่ใช่มาถึงแล้วบอกมาจากช่องพี่เอ็มนะมึงต้องแคปมาให้ดูเลยว่าหนูไปดูมาอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะร้านเฟรนโซนนะคะแล้วก็เรื่องที่เล่าเอาอย่างนี้ไหมคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะมีสัก อี พี หนึ่งเดี๋ยวจะไปสอนเต้นให้ดูถ้าที่ไหนมีกีฬาสีหรือลูกทุ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองไปทำเรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ที่ผ่านมามึงว่า peak เดี๋ยวมันมี peak กว่านั้นอีกเคยวางทุกอย่างแล้ววิ่งไปตบกระเตียงข้างแล้วกลับมาสอนต่อด้วยบอกว่าเอามาว่าเด็กกูไม่ดี ตบสนั่นยอมไม่ได้เลยยอมไม่ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากร้านเฟนโซนด้วยมีที่จอดรถมีดนตรีมีขนมมีของข้าวมีของหวานมีโต๊ะสนุก มึงผู้ชายดีมากมองเทพ แล้วมีแฟบไหมเลอะไปหมดแล้วตรงนี้ <laughs> อืม